ดวงใจสุดแสบตอนที่ 57 หลังจากเกิดเรื่อง ศูนย์วิจัยถูกปิดชั่วคราว จักรินเวหาและเมษา ถูกจับ ส่วนดร.แสงชัย ก็ถูกยึดทรัพย์สิน รวมถึงติดคุกตลอดชีวิต เขาไม่มีแม้แต่โอกาส ที่จะขอโทษครูสมพร ญาติคนเดียวที่เขาเหลืออยู่ และด้วยการกระทำของดร.แสงชัยทำให้ครูสมพรต้องพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลในเมือง ซึ่งได้รับอนุญาตเป็นพิเศษ เพราะในอดีตถูกดร.แสงชัยใส่ร้าย จนไม่สามารถเข้ามาในเมืองได้ แต่ก็มีหลายครั้งที่เขาฝ่าฝืนคำสั่ง ลักลอบเข้ามาในเมือง เพื่อพบกับอันวา เพราะอันวาทำให้ครูสมพรได้รับการดูแลเป็นพิเศษ ไม่ใช่จากพยาบาลและหมอ แต่เป็นจากบรรดาทหารและมาเฟีย เล่นเอาเครียดและร้อนๆหนาวๆไปเหมือนกัน แต่คนที่ ไม่รู้ร้อนรู้หนาว หรือสะทกสะท้านอะไรเลยก็คืออมรินทร์ เขายอมที่จะอ่อนข้อ ให้กับครอบครัว เพื่อให้ได้มั่นหมายกับโอโซน ถึงเขาจะเป็นคนไม่ดี แต่เขาจะทำให้ดีที่สุด ไม่ให้โอโซนน้อยหน้าใคร แต่ถึงจะมั่นหมาย หรือไปขั้นแต่งงาน อุดมการณ์ก็ยังคงอยู่ แต่คนที่แต่ดั้งแต่เดิมก็ไม่มีอุดมการณ์อยู่แล้ว วันๆจ้องอยากจะมีแต่ลูก แม้มันจะเป็นไปไม่ได้ แต่เนติก็อยากมีลูกกับฮาน เขาพยายามทุกวัน จนฮานต้องรับเลี้ยงเด็กมาเป็นลูก แต่ถึงอย่างนั้นเนติก็ยังพยายามต่อไป และคนที่พยายามไม่แพ้กันก็คืออาจารย์เบียร์ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับหมอยูอีกครั้ง แม้หมอยู จะปฏิเสธ เขาหลายครั้งก็ตาม ฟาเดียรู้สึกเห็นใจ เขาก็อยากจะช่วย แต่ไม่รู้จะช่วยยังไง อาจารย์เบียร์ ขอเจอหมอยูเป็นครั้งสุดท้าย เพราะครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะมาพบกับหมอยู แต่มันคงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายหรอก เป็นข้ออ้าง ที่จะยอมให้หมอยู พบกับอาจารย์เบียร์ต่างหาก อาจารย์เบียร์ มาพบกับหมอยูในห้องนั่งเล่น ทันทีที่ทั้งสองคน เผชิญหน้ากัน หมอยู ก็รู้สึกว่าเหมือนเขากำลังทรยศอาจารย์เบียร์ ในที่สุดก็ยอมเจอกับฉัน มีอะไรจะพูดก็พูดมาเถอะ พูดจบแล้วคุณก็ไปซะ ได้ ผมแค่อยากจะถาม ว่าทำไม คุณถึงอยากเลิกกับผม ขอความจริงนะ ผมไม่เชื่อ ถ้าคุณจะบอกว่าไม่รักผม ฉันรักคุณ แต่ว่า ฉันนอนกับคนอื่นแล้ว เมื่อไหร่ ตอนไหนกัน กับจักริน เขาวางยาฉัน ตอนนั้นฉันมั่นใจว่า เขาออกไปแล้ว แต่เขากลับมา แล้วก็ ทำเรื่องแบบนั้นกับฉัน อาจารย์เบียร์ได้ยินดังนั้น ก็โผล่เข้ากอดหมอยู เขาดีใจมาก เขาดีใจเหลือเกิน เพราะชายคนนั้นไม่ใช่จักริน เป็นเขาเองที่ออกมาจากห้องแลบ วันนั้น โอโซนยังห้ามไม่ให้เขาออกมาเพราะกลัวว่าจะเป็นอันตราย ถ้าวันนั้นเขาไม่ออกมา เขาอาจจะเสียใจไปตลอดชีวิตจริงๆ ปล่อย ผมไม่เหมาะสมกับคุณแล้ว อย่าพูดแบบนั้น ผู้ชายคนนั้น คือผมเอง ผมไง หมอยูถึงกับมองหน้า เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเป็นอาจารย์เบียร์ ผมจริงๆ ไม่เชื่อ คุณไม่เชื่อเหรอ ผมพิสูจน์ได้นะ คุณจะพิสูจน์ยังไง ก็แบบนี้ไง พิสูจน์ด้วยการจูบ แล้วขบเบาๆที่ต้นคอ หมออยู่ถึงกับตกใจ เป็นคุณ แต่วันนั้นคุณไม่ได้ ขบหูผมนี่ ผมกัดคุณเลยต่างหาก เพราะคุณเป็นของผมคนเดียว ร้องไห้มาตั้งหลายวัน และก็ร้องไห้ต่อเหมือนเดิม ทั้งดีใจ ทั้งโล่งอก ที่ไม่ต้องเสียคนที่รักอย่างอาจารย์เบียร์ไป แต่คนที่ดีใจสุดๆก็คือฟาเดีย พี่ชายทั้งสองคนต่างสมหวังไปแล้ว รวมถึงฮานด้วย ไม่นาน ต่างฝ่ายก็ต่างแยกย้ายกันไป รวมถึงตัวเอง ที่ต้องไปอยู่กับไทโอ ยิ่งตอนนี้เหลือไทโอคนเดียว ที่จัดการเรื่องทั้งหมด ทั้งคนในชุมชนทั้งมูลนิธิ วุ่นวายไปหมด พอนึกถึง ไทโอก็มา เพื่อรับฟาเดียไปอยู่ด้วยกัน ฉันมาแล้ว รอนานหรือเปล่า ไม่นานหรอก โชคดีจัง ที่อาจารย์เบียร์ปรับความเข้าใจกับหมออยู่แล้ว ไม่อย่างนั้น คงมีใครบางคน อยู่ต่อแน่ๆ ก็ใช่นะสิ ก็ฉันเป็นห่วงพี่ฉันนี่นา แล้วอันวาล่ะ แต่งตัวอยู่ อะไรกัน ป่านนี้ยังแต่งตัวไม่เสร็จอีกเหรอ ยังเลย เลือกชุดอยู่ เห็นว่า นัดกับฟาโรเปียไว้ด้วย เห็นว่าจะไปทานอาหารด้วยกัน ให้มันได้อย่างนี้สิ รอแฟนจะไม่ว่าสักคำ นี่ต้องมารอหลาน ก็หลานคุณออกจะน่ารัก ไปเจอเพื่อนทั้งทีก็ต้องแต่งตัวให้ดีหน่อย เอา รอก็รอ อันวาหมุนซ้ายหมุนขวา เลือกชุด ทอชอใส่ๆเดี่ยวขาสั้นขายาว เสื้อยืดชุดเอี๊ยม แต่ก็ยังไม่ถูกใจ หมดตู้แล้ว ไม่มีเสื้อผ้าใส่เลย ทำไงดีอ่ะ ไม่มีอะไรจะใส่ ไทโอที่รอไม่ไหว ขึ้นมาดูอันวา ตามด้วยฟาเดีย ก็เสื้อผ้าของอันวาไง ไม่มีใส่เลย แล้วที่กองอยู่นั่นน่ะ มันอะไร ไม่ใช่เสื้อผ้าเหรอ มันก็ใช่แหละพี่ไทโอ แต่อันวา ไม่ต้องแต่อะไรทั้งนั้น ให้เวลา10 นาที ถ้าแต่งตัวไม่เสร็จ ก็อยู่ที่นี่แหละ ไม่ต้องไป ใจร้าย เพิ่งรู้เหรอ พี่ใจร้ายมาตั้งนานแล้ว เดี๋ยวไปลองล่างนะฟาเดีย ไทโอหันมาพูดกับฟาเดีย แล้วก็เดินหนีไป ทิ้งให้ฟาเดีย ง้ออันวาที่กำลังงอน อันวา อย่างอนพี่ไทโอเลยนะ พี่ไทโอไม่รักอันวาแล้ว รักสิ พี่ก็แค่ล้อเล่นน่ะ จริงเหรอ งั้นปล่อยให้รอนานๆเลย พี่เลือกเสื้อผ้าให้นะ ครับ ฟาเดียเลือกชุดเอี๊ยมขาสั้นสีขาวให้กับอันวา เสื้อยืดสีชมพูอ่อน แขนสั้นลายการ์ตูน น่ารักมากเลยอันวา จริงเหรอพี่ฟาเดีย เมื่อกี้อันวาก็ใส่แล้วไม่เห็นน่ารักเลย ก็ดูตอนนี้สิ น่ารักไหม น่ารักที่สุด แบบนี้โอเคละ งั้นเราก็ไปกันได้แล้วสินะ ครับผม แล้วพี่หมอยูล่ะ อันวามองหาหมอยู อยู่ในห้องกับอาจารย์เบียร์น่ะ ดีกันแล้วใช่ไหม อันวาดีใจที่ทั้งคู่ดีกันแล้ว งั้นไม่ต้องลาหมออยู่ก็ได้ หมออยู่จะได้ตามไปหาอันวาที่นอกเมือง ความฉลาดไม่มีใครเกิน เพราะอันวารู้ยังไงหมออยู่ก็ต้องตามไป ทางฟาโรห์ใช้อำนาจเกินหน้าที่ ใช้ทหารทำเรื่องส่วนตัว ถูกปูลงโทษ ส่งไปเรียนต่างประเทศ และอาจเป็นครั้งสุดท้ายที่ฟาโรห์จะได้เจอกับอันวา เช่นเดียวกับเปียร์ทายาทมาเฟียรุ่นต่อไป ที่พาลูกน้องมาบาดเจ็บ แถมตัวเองยังเสี่ยงติดเชื้อ หากยังดูแลตัวเองและลูกน้องไม่ได้ ก็ต้องเข้าการฝึกฝนอย่างเข้มงวด บรรดามาเฟียในตระกูลจนกว่าจะชำนาญ และก็ห้ามติดต่อกับคนนอกโดยเด็ดขาด ทั้งสองคนมาที่บ้านของไทโอ วันนี้ก็เหมือนวันที่อำลา อันวาดีใจมาก มาแล้วเหรอ มาเร็วจัง พวกเรามาเร็วไปเหรอ ใช่ใช่ วันนี้จะมีพี่ๆมาเยอะแยะเลย พี่ไทโอบอก ตอนนี้พี่ฟาเดียอยู่ในครัว วุ่นวายไปหมดเลย อันวาทำไมเหรอ สองคนดูไม่สนุกเลยนะ สนุกสิ พวกเราสนุก และดีใจที่ได้เจอกับอันวา พูดแปลกๆ เราก็ต้องได้เจอกันบ่อยๆแน่ ที่โรงเรียนไง คืออะไรเหรอ คงหิวกันใช่ไหมะเดี๋ยวอันวาไปเอาขนมมาให้นะ มันเป็นอะไรที่พูดไม่ออก ทั้งฟาโรห์ทั้งเปียร์ทางฟาเดีย เมื่อเห็นอันวา ก็รู้เลยว่า ฟาโรห์กับเปียร์น่าจะมาถึงแล้ว จึงยกของว่างให้กับอันวา อันวาดูแลเพื่อนเอง ดีจัง ถ้าฮานกับพี่เนติมา ให้ฮานมาหาพี่ในครัวด้วยนะ ครับผม อันวา ที่คิดว่าวันนี้เป็นวันดีมากๆ พ่อออกจากโรงพยาบาล แม่ก็มางานนี้ด้วย ทุกคนมากันหมดเลย สักพัก หมออยู่ก็คงจะตามมา อันวา ยังคงได้ช็อกโกแลตจากปีแอร์และฟาโล ไง ทำไมสองคนนี้ ให้ช็อกโกแลตอันวาเยอะจัง ยังมีในกล่องอีกนะ หลังรถอ่ะ พี่ให้คนยกให้แล้ว พี่ก็เหมือนกัน แต่ไม่ว่ายังไง พวกเราจะส่งช็อกโกแลตมาให้ บ่อยๆกันแล้วกัน ทุกเดือนเลยดีไหม ให้ทุกเดือนเลยเหรอทำไมต้องให้ด้วยอ่ะ เอาก็เอา ปฏิเสธเดี๋ยวจะเสียน้ำใจหมด รอยยิ้มที่สดใส ต่อไปทั้งคู่คงไม่ได้เห็นอีกแล้ว แต่ทั้งคู่ไม่อยากเศร้าจนเกินไป แล้วก็ไม่อยากให้อันวาเศร้าด้วย อันวาไม่เศร้าหรอก วิ่งไปวิ่งมา ทั้งวิ่งมาหาปีแอร์ฟาโล วิ่งไปรับฮาเนติ อมริน และหมอโอโซน แล้วคู่สุดท้ายอันซัมเบียกับหมอยู และสุดท้ายของสุดท้ายสุด ก็คือแม่ แม่ดาวของเขาเอง ดาวที่ยุ่ง เกินกว่าที่จะเข้าบ่อนหรืออะไร พอลูกที่ขอมาเลี้ยง ของฮาและเนติทำให้เธอวุ่นวายไปหมด เธอเกลียดเสียงเด็ก นี่ลูกใครเหรอ น้องของอันวานั่นแหละ ลูกของพี่เนติ มีลูกตอนไหน เสกมาเหรอ ใช่ เจ้าพวกนั้นเสกมา เป็นภาระฉัน เอาดูน้องด้วย แม่ไปละ เอาแม่ไปละ และห้ามบอกใครนะ อันวา อันวาไม่ได้งง แต่อุ้มน้องแทบจะไม่ไหว จนฟาโรและปีแอร์ที่มองอยู่ เข้ามาช่วย หลังจากนี้ อันวาจะมีน้องแล้ว จากที่ครั้งนี้จะทำให้ครูสมพร กับแม่ดาวมาคืนดีกัน ก็เป็นอันต้องผิดหวัง ฮานรู้สึกผิด ไม่เป็นไรหรอกฮาน งั้น ฉันไปดูลูกก่อนนะ ปาเดียมองฮานที่คาดหวัง แต่จะคาดหวังอะไร คนไม่รักก็คือไม่รัก แม้ฮานจะทำดีที่สุดแล้วก็ตาม มองอะไรอยู่เหรอ ไทโอ คือฮานอยากให้กูสมพรกับแม่ดาวมาคืนดีกัน ยากนะ ฉันคิดว่าฮานคงสงสารอันวา อันวาน่ะเหรอ เด็กคนนั้น เข้มแข็งกว่าเราเยอะ เราสิที่อาจไม่เข้มแข็งเท่าเขาเพราะอันวาช่วยพวกเขาไว้ ไม่งั้นพวกเขาคงตายไปแล้ว เด็กคนหนึ่งต้องช่วยคนตั้งหลายคน มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก ใหญ่ซะจนแม้ตัวอันวาก็ไม่รู้ ไม่ว่ายังไง ฉันก็จะดูแลอันวาและฟาเดียให้ดีที่สุด เราจะดูแลเขาด้วยกัน เราจะดูแลเขาด้วยกัน ค่ำคืนนั้นเป็นการทานอาหารที่อบอุ่น ทั้งโต๊ะเด็กทั้งโต๊ะผู้ใหญ่ หลายคนที่สมหวัง และหลายคนที่ต้องพลัดพราก หลังจากนี้คือการเริ่มต้นใหม่ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา อันวาที่ไม่รู้เลยว่า นับจากนี้จะไม่ได้เจอปีแอร์และฟาโรห์อีก อันวาโบกมือให้คนทั้งคู่ พร้อมกับรอยยิ้มที่สดใสที่พวกเขาจะจำตลอดไป ลาก่อนอันวา